ฝันว่าฟันของตัวเองน่าเกลียด ฝันเห็นฟันของตัวเองน่าเกลียด ฝันเห็นฟันของตัวเองขึ้นน่าเกลียดอะฝันเห็นฟันของตัวเองมีสภาพที่น่าเกลียดดูไม่ได้เลย แปลได้ว่ามีคนมองว่าคุณเป็นคนที่หน้าเด็กกว่าอายุจริง ฝันเห็นเชื้อโรคเชื้อราขึ้นฟัน ฝันเห็นเชื้อโรคเชื้อราขึ้นฟัน คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การปกป้องคุ้มครอง ฝันว่าฟันหลุดฟันร่วง ฝันเห็นฟันหลุดฟันร่วง แปลว่าท่านจะได้ไปงานศพของญาติผู้ใหญ่ ฝันเห็นฟันกราม ฝันเห็นฟันกรามร่วง ท่านมีสิทธิ์จะได้รับข่าวการตายของญาติผู้ใหญ่ ฝันเห็นฟันซี่เล็กหลุด ฝันเห็นฟันซี่เล็กหลุด ญาติที่อายุน้อยกว่าไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วย ญาติที่อายุน้อยกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายค่ะ เลขนำโชค 21 41 34 32 21 21 41 21 41 32 32 34 34 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ